สวัสดีค่ะ พบกับ likenee ที่นี่มีสาระดีๆมาฝากกันค่ะ มะระขี้นก มีรสขม ถ้ารู้สรรพคุณประโยชน์ของมะระขี้นก ท่านผู้ชมต้องอยากหามารับประทานอย่างแน่นอนค่ะ ไปรู้จักกันเลยค่ะ มะระขี้นก ช่วยทำให้หลับง่ายมากยิ่งขึ้น สำหรับใครที่มีปัญหาความเครียด นอนไม่หลับ คุณสามารถนำมะระขี้นกมาประกอบอาหาร ได้หลากหลายเมนูเพื่อให้นอนหลับ เช่น มะระขี้นกไม่นิยมรับประทานสด จะนำไปลวก เพื่อลดความขม ลวกจิ้มน้ำพริกค่ะ มีเมนูอื่นๆอีก เช่น มะระขี้นกผัดไข่ แกงเผ็ดหมูสับมะระขี้นก เป็นต้นค่ะ การรับประทานมะระขี้นกเป็นการช่วยปรับสมดุลในร่างกาย ช่วยทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น และช่วยกระตุ้นบำรุงระบบประสาท และสมองได้อีกด้วยค่ะ มะระขี้นก ช่วยเจริญอาหาร ใครที่มีอาการเบื่ออาหาร ให้รับประทานมะระขี้นกเลยค่ะ เพราะในมะระขี้นกมีรสขม รสขมของมะระขี้นก จะช่วยกระตุ้นน้ำย่อยให้มีความอยากอาหารค่ะ วิธีนำมะระขี้นกไปรับประทานค่ะ ให้นำมะระขี้นกอ่อนทั้งลูกไปต้มในน้ำเดือดจัด ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย พอสุกก็ตักขึ้น เอามารับประทานกับน้ำพริกได้เลยค่ะ รับรองได้เลยว่า จะช่วยเจริญอาหารอย่างแน่นอนค่ะ มะระขี้นก บรรเทาอาการร้อนใน เนื่องจากมะระขี้นก มีฤทธิ์เย็น จึงช่วยบรรเทาอาการร้อนในได้นั่นเองค่ะ นิยมนำมารับประทานเป็นเครื่องดื่มสมุนไพรน้ำมะระขี้นก ทำง่ายๆค่ะ วิธีทำ นำมะระขี้นกผ่าครึ่ง แล้วควานไส้ในออก หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วนำไปปั่น ใส่น้ำเชื่อม และเติมเกลือเล็กน้อยเพื่อลดรสขม ปั่นให้เข้ากัน แล้วนำมาดื่มแก้ร้อนได้ค่ะ อยากให้มีรสขมจางลง ขอแนะนำให้นำมะระขี้นกไปต้มให้สุก แล้วค่อยนำมาทำเครื่องดื่มก็ได้นะคะ มะระขี้นก ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย จึงช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือด ในมะระขี้นก มีวิตามินซี จึงมีส่วนช่วยในการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน แต่วิตามินซีจะสลายตัวง่ายเมื่อได้รับความร้อน การรับประทานมะระขี้นกแบบสดๆ จะช่วยให้ร่างกายได้รับประโยชน์วิตามินซี จากมะระขี้นกได้อย่างเต็มที่ ทำให้สุขภาพของคุณแข็งแรงค่ะ มะระขี้นก มีวิตามิน และแร่ธาตุที่มีประโยชน์ในการดูแลสุขภาพ แต่ถ้าหากรับประทานมากไป ก็จะเป็นโทษต่อร่างกายได้นะคะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดแชร์สาระดีๆ ไปให้กับคนที่คุณรัก และกดติดตามสาระดีๆ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป likenee.com ขอขอบคุณค่ะ